สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราขอนำเสนอการออกแบบห้องและการออกแบบสภาพแวดล้อมรอบบ้านสำหรับเด็กวัยเรียนที่มีอายุ 6-12 ปีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะเลือกการออกแบบห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว และมีสภาพแวดล้อมรอบบ้าน เพราะว่าเด็กวัยนี้นะคะ เป็นวัยที่ต้องการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ เด็กจะเริ่มเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก่อน แล้วค่อยไปหาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ไกลตัว เปรียบเสมือนการเรียนรู้จากในบ้าน แล้วค่อยไปเรียนรู้จากโรงเรียน ถ้าเด็กได้รับสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการ และก่อให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น อยากทดลองทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง การออกแบบสภาพแวดล้อมรอบบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเด็กในวัยนี้เนี่ยจะสนใจในการเรียนรู้ และต้องการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว การจัดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยจึงมีความสำคัญค่ะ เด็กสามารถเรียนรู้จากการเล่นที่เป็นประสบการณ์โดยตรง เราจึงเน้นให้มีพื้นที่ใช้สอยเพื่อให้เด็กสามารถที่จะทำงานได้ด้วยตนเอง และทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มได้ มีความเป็นอิสระโดยที่ไม่รบกวนผู้อื่นค่ะ มีพื้นที่ให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆ โดยระวังความปลอดภัย รักษาความสะอาดค่ะ ซึ่งบริเวณสนามหน้าบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่น มีที่โล่งแจ้ง ไม่ติดกับบริเวณที่เป็นอันตรายค่ะ มีการปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ เพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง ที่จะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะ ห้องนอนสำหรับเด็กวัยนี้เนี่ยเป็นห้องที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเด็กจะใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งก่อนไปโรงเรียนและหลังจากกลับโรงเรียนนะคะ เช่น ในการทำการบ้าน อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมส่วนตัวต่างๆ ดังนั้นเนี่ยห้องนอนเนี่ยจึงส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กค่ะ เพราะว่าหากสภาพแวดล้อมกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ พัฒนาการของเด็กเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ห้องนอนนะคะต้องมีหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีแสงสว่างที่เพียงพอ เตียงนอนนะคะจะไม่ให้อยู่ใกล้หน้าต่างจนเกินไปค่ะ เพราะว่าอาจทำให้เกิดอันตรายได้ การเลือกใช้สีภายในเนี่ยจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตั้งแต่ทักษะการจดจำ แยกสี รวมไปถึง การพัฒนาทางด้านอารมณ์นะคะ โดยแต่ละสีเนี่ยจะส่งผลต่ออารมณ์ของเด็กค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีแห่งความเบิกบานทำให้รู้สึกสดใสแล้วก็มีพลังค่ะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เด็กเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆ ได้มากขึ้น ส่วนเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะคะ ต้องไม่มีมุมแหลมคมค่ะ การจัดวางสิ่งของต่างๆ ในห้องเนี่ยต้องมีความเป็นระเบียบ เพื่อป้องกันการสะดุดล้มหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุค่ะ เก้าอี้นะคะต้องเป็นเบาะนุ่มหรือว่าเป็นรูปสัตว์นะคะ เพื่อส่งเสริมจินตนาการ นอกจากนี้นะคะ การติดรูปบนฝาผนังนะคะ ที่เป็นรูปวิวหรือว่ารูปธรรมชาติเนี่ยยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของจินตนาการ แล้วก็ ช่วยก่อให้เกิดความผ่อนคลายได้ค่ะที่พัฒนาทักษะทางสมอง
สำหรับในห้องนะคะควรมีมุม
เช่น มีโต๊ะสำหรับเขียนหรือว่าอ่านหนังสือ มีชั้นวางหนังสือนะคะ ที่สามารถหยิบจับได้ด้วยตนเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นค่ะ รวมถึงมีการตกแต่งประตูห้องที่เป็นสีรุ้งหรือว่ามีสีที่สดใสนะคะ ให้เหมาะกับเด็กวัยนี้นะคะ เพื่อทำให้เด็กวัยนี้เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ต่อไปห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสำหรับเด็กวัยนี้นะคะ ควรมีแสงสว่างที่เพียงพอ อาจติดไฟไว้ใกล้บริเวณประตูเพื่อง่ายต่อการใช้งานค่ะ และมีช่องแสงหรือว่าหน้าต่างสำหรับไว้ระบายอากาศ รวมถึงการใช้สีกระเบื้องฝาผนังที่อ่อนกว่าสีพื้น จะช่วยให้ห้องน้ำเนี่ยสว่างขึ้น เด็กวัยนี้นะคะ จะสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้ว การเลือกสุขภัณฑ์จึงควรคำนึงถึงความสูงต่ำที่เหมาะสมสำหรับสรีระของเด็กค่ะ อ่างล้างหน้าโถส้วมต้องมีความโค้งมน ไม่เหลี่ยมคม เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ การใช้วัสดุปูพื้นที่มีความขรุขระ มีพรมเช็ดเท้าเพื่อป้องกันการลื่นล้ม มีการแยกโซนเปียกและแห้งอย่างชัดเจน โดยมีห้องอาบน้ำในห้องน้ำเพื่อความปลอดภัยค่ะ และมีราวแขวนผ้า โดยที่มีการติดตั้งที่ไม่สูงเกินไปเพื่อสะดวกต่อการหยิบใช้งานได้ง่ายค่ะ